เอาใจสาวกคนรักการอ่านเป็นชีวิตจิตใจ ผมพาไปเที่ยวที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่ต้องบอกเลยนะครับว่าใหญ่สุดๆ หลังจากปิดปรับปรุง สาม ปีกว่า ก่อนเข้างานครับก็แปะ Post-it เป็นการทักทายสักนิดหนึ่งครับ ไปหา Post-it ของผมให้เจอนะครับ เดินเข้าไปในงานโอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่าคนเยอะสุดๆเลยครับ ผมนี่บริเวณ สาม ฮอลล์ภายในศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ผมใช้เวลาเดินเนี่ยนะครับ โอ้โห บ่ายโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มขาลากกันเลยทีเดียวครับ ภายในงานเนี่ยนะครับก็มีการออกร้านของสำนักพิมพ์ต่างๆ มากมายหลายร้อยสำนักพิมพ์เลยครับ ภายในงานเนี่ยนะครับก็มีการจัดงานเสวนาต่างๆ อีกด้วยครับ หนังสือที่ผมได้มาครับ ผมสนใจหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดครับ ก็เล็งไว้หลายเล่มแล้วก็ซื้อมาหลายเล่มเลยทีเดียวครับนะฮะอีกเล่มหนึ่ง Branding สี่จุดศูนย์ ต้องบอกเลยว่าเป็นหนังสือที่ต้องมีมาอ่านนะครับ แล้วก็แวะไปถ่ายรูปตามซุ้มต่างๆนะฮะนี่เอารูปมาอวดกันด้วย ใครที่สนใจครับยังมีเวลาครับไปกันได้ครับ งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติที่สิริกิติ์งานมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อ่ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ